สวัสดีค่ะ กลับมาเล่าต่ออีกหน่อยนะคะ คราวนี้เกี่ยวกับชีวิตในหอที่กรุงเทพ ตอนนี้อยู่มาจะครบเทอมแรกแล้ว หอที่ฉันอยู่เป็นหอหญิงล้วน ชั้นสี่ ห้องเล็กๆ คนเดียว มีเตียงเดี่ยว โต๊ะเขียนหนังสือ ตู้เสื้อผ้า แล้วก็ห้องน้ำในตัว หน้าต่างหันไปทางตึกข้างๆ เลย ไม่ค่อยมีลม แต่ก็เงียบดีค่ะ ชอบตรงที่ไม่มีใครรบกวน ตอนแรกๆ ยากมากเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องเสียง อยู่บ้านเงียบสนิท พอมาอยู่หอ เสียงรถ เสียงคนคุยข้างนอก เสียงเพื่อนห้องข้างๆ ดูหนังดังๆ ดึกๆ บางคืนนอนแทบไม่หลับ ต้องใส่ที่อุดหูถึงจะดีขึ้นหน่อย แล้วก็เรื่องอาหารอีกค่ะ ที่บ้านแม่ทำกับข้าวอร่อยๆ ให้ทุกวัน พอมาอยู่ที่นี่ต้องกินข้าวราดแกงบ้าง มาม่าบ้าง บางวันขี้เกียจลงไปซื้อข้างล่างก็สั่งแกร็บอย่างเดียว สงสารตัวเองเหมือนกัน แต่ก็ค่อยๆชินไป ส่วนเรื่องที่เคยเล่าไปตอนก่อนนะคะ ตรงนั้นก็ยังเหมือนเดิมค่ะ บางทีกลับจากเรียนเหนื่อยๆ อาบน้ำเสร็จก็นอนลงบนเตียง ห้องมืดๆ มีแสงไฟจากโทรศัพท์สองลิตรหน่อย บรรยากาศมันเงียบกว่าที่บ้านอีก เพราะไม่มีพ่อแม่เดินไปมา ฉันชอบเปิดเพลงเบาๆ ฟังไปด้วย แล้วค่อยๆ ปล่อยตัวเองตามความรู้สึก มือลูบไล้ไปตามผิวที่ยังอุ่นๆ จากน้ำอาบ ใต้ผ้าห่มบางๆ ที่หอเขาให้มา มันทำให้ผ่อนคลายมากจริงๆ ค่ะ โดยเฉพาะวันที่เรียนหนักหรือวันที่คิดถึงบ้าน บางคืนเพื่อนห้องข้างๆ เขาก็นอนเร็วเงียบสนิท ฉันก็เลยกล้าทำช้าๆ นานๆ หน่อย ให้รู้สึกเต็มที่จนหลับไปแบบสบายตัวเลย พอตื่นเช้ามาก็สดชื่น พร้อมไปเรียนต่อ จริงๆ ฉันคิดว่าการอยู่คนเดียวแบบนี้มันทำให้รู้จักตัวเองมากขึ้นนะคะ ทั้งเรื่องนิสัย การใช้ชีวิต แล้วก็ความต้องการของตัวเองด้วย ฉันไม่รีบร้อนอยากมีแฟนแล้วค่ะ เพราะตอนนี้อยู่กับตัวเองได้อย่างสบายใจดี สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องแปลกๆ เกิดขึ้น เลยอยากเล่าให้ฟังต่ออีกหน่อย คืนนี้ดึกมากแล้วค่ะ ประมาณตีหนึ่งได้ ฉันตื่นขึ้นมาเพราะปวดฉี่นิดหน่อย ห้องมืดสนิท มีแค่แสงจันทร์ลอดหน้าต่างเข้ามานิดเดียว ฉันเลยลุกขึ้นเบาๆ เดินไปห้องน้ำในห้องตัวเอง ห้องน้ำที่นี่มันแปลกหน่อยนะคะ เพราะหอหญิงกับหอชายมันติดกัน แล้วห้องน้ำชั้นนี้มันแบ่งด้วยแผ่นสมาร์ทบอร์ดบางๆ แค่แผ่นเดียว ไม่ใช่กำแพงจริงๆ แล้วตรงมุมบนๆ ใกล้เพดาน มันมีรูเล็กๆ ที่เขาเจาะไว้สำหรับเดินท่อหรืออะไรสักอย่าง แต่ไม่เคยปิดให้สนิท รูมันแคบจริงๆ ค่ะ เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณนิ้วโป้ง แต่ถ้าส่องดีๆ ก็พอจะมองลอดไปเห็นอีกฝั่งได้บ้าง ปกติฉันไม่เคยสนใจหรอกค่ะ เพราะไม่มีใครใช้พร้อมกัน แต่คืนนี้ พอฉันเปิดไฟห้องน้ำแล้วนั่งลง ฉันก็ได้ยินเสียงแปลกๆ จากฝั่งข้างๆ เสียงหายใจผู้ชาย หายใจหนักๆ ถี่ๆ เหมือนกำลังออกแรงอะไรสักอย่าง เสียงมือกระทบเบาๆ กับเนื้อ แล้วก็มีเสียงครางแผ่วๆ ในลำคอ แบบที่พยายามกลั้นไว้แต่กลั้นไม่อยู่ ฉันตกใจมากค่ะ ตอนแรกนึกว่ามีคนป่วยหรืออะไร แต่พอฟังดีๆ ก็รู้เลยว่า เขากำลังทำแบบที่ฉันเคยทำกับตัวเองนั่นแหละค่ะกำลังจัดการความรู้สึกของตัวเองอยู่ หัวใจฉันเต้นแรงเลยค่ะ มือสั่นนิดๆ ฉันไม่กล้าขยับตัวแรง เพราะกลัวเขาได้ยิน แต่ก็อดไม่ได้ที่จะเงยหน้าขึ้นมองรูนั้นเบาๆ แสงไฟจากห้องน้ำฝั่งนั้นส่องออกมานิดหน่อย ฉันเห็นเงาเคลื่อนไหวชัดเจน เห็นมือเขาขึ้นลงช้าๆ เห็นขาเขายืนกลางนิดหน่อย แล้วก็เห็นส่วนนั้นของเขาที่กำลังแข็งตัวเต็มที่ มือเขากำรอบแล้วรูดขึ้นลงช้าๆ เหมือนกำลังเคลินมากจริงๆ ค่ะ ฉันรู้สึกตัวร้อนผ่าวเลยค่ะ ทั้งเขิน ทั้งตกใจ แต่ก็อดไม่ได้ที่จะมองต่อ แค่แป๊บเดียวจริงๆ นะคะ ก่อนที่ฉันจะรีบก้มหน้าลงทำธุระของตัวเองให้เสร็จ แล้วค่อยๆ ลุกไปปิดไฟเดินกลับเตียงเงียบๆ นอนลงแล้วฉันก็ยังนอนไม่หลับเลยค่ะ หัวใจเต้นตึกตัก ความรู้สึกแปลกๆ วิ่งไปทั่วตัว รู้สึกอุ่นๆ ร้อนๆ ตรงระหว่างขาเหมือนเคย แต่คราวนี้มันแรงกว่าปกติมากเลย ฉันเลยค่อยๆ เอามือลูบตัวเองเบาๆ ใต้ผ้าห่ม นึกถึงภาพที่เพิ่งเห็นเมื่อกี้ เสียงหายใจของเขายังดังก้องในหู มันทำให้ฉันรู้สึกเสียวซ่านไปทั้งตัว ใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ กว่าฉันจะผ่อนคลายลงแล้วหลับไป หลังจากที่คืนนั้นได้ยินเสียงจากห้องน้ำฝั่งชาย ฉันก็เริ่มสังเกตห้องน้ำของตัวเองมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว เวลาเข้าห้องน้ำทีไรก็อดไม่ได้ที่จะเหลือบมองกำแพงแผ่นสมาร์ทบอร์ดนั้นอยู่ วันหนึ่งตอนอาบน้ำเสร็จ ห่อตัวด้วยผ้าขนหนูแล้วกำลังเช็ดผมอยู่ ฉันเหลือบไปเห็นรูเล็กๆ อีกรูนึงค่ะ อยู่ต่ำลงมาจากรูเดิมที่ใกล้เพดาน รูนี้เล็กกว่ามากเลยค่ะ ประมาณหัวนิ้วก้อยได้มั้ง อยู่ตรงมุมกำแพงด้านข้าง ไม่ได้อยู่ตรงชักโครกหรืออ่างล้างหน้าเลย ถ้าจะมีใครแอบมองจากฝั่งโน้นก็คงเห็นแค่พื้นกระเบื้อง หรือขาเราตอนยืนแปรงฟันสูงสุด แถมยังต้องก้มลงมาต่ำมากๆด้วย ฉันเลยคิดว่าช่างมันเถอะ ไม่ได้สนใจอะไร นึกว่าเป็นรูเก่าจากการเจาะท่อเหมือนรูบน ผ่านไปหลายวันฉันก็ลืมเรื่องนี้ไปแล้วค่ะ จนกระทั่งคืนหนึ่ง หลังจากกลับจากเรียนดึก เหนื่อยๆ อาบน้ำเสร็จ แล้วนั่งเช็ดตัวอยู่บนขอบอ่างล้างหน้าเหมือนเคย ฉันเหลือบไปมองรูนั้นอีกครั้ง เอ๊ะ ทำไมมันดูใหญ่ขึ้นนิดหน่อยนะคะ ตอนแรกคิดว่าตัวเองตาฝาด แต่พอเอานิ้วไปแตะขอบรู มันหลวมๆค่ะ ขอบปูนหรือแผ่นบอร์ดรอบๆ มันร่อนนิดๆ เหมือนมีใครแคะหรือขยำให้กว้างขึ้นช้าๆ ยังไม่ใหญ่โตอะไรหรอกค่ะ จากหัวนิ้วก้อยกลายเป็นประมาณนิ้วชี้ได้ แต่พอรู้ตัวแบบนี้ หัวใจฉันก็เต้นแรงขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ฉันรีบลุกไปปิดไฟห้องน้ำ เดินออกมานั่งที่เตียง มือยังสั่นอยู่เลย คิดไปต่างๆ นานา หรือว่าคนที่อยู่ฝั่งนั้นเขารู้ว่าฉันเคยแอบมอง หรือว่าเขาเองที่แอบมองฉันมาก่อน แล้วกำลังพยายามทำให้รูใหญ่ขึ้นเพื่อเห็นชัดกว่าด้วย คิดแล้วก็เขินจนตัวร้อนเลยค่ะ เพราะปกติเวลาอาบน้ำหรือเข้าห้องน้ำฉันก็ไม่ได้ระวังตัวอะไรเป็นพิเศษ นุ่งผ้าขนหนูเช็ดตัวบ้าง นั่งเปลือยเปลือยเช็ดผมบ้าง ถ้าเขาค่อยๆ แคะรูใหญ่ขึ้นจริง เขาคงเห็นอะไรมาบ้างไม่มากก็น้อย คืนนั้นฉันนอนไม่ค่อยหลับเลยค่ะ พลิกตัวไปมา ความรู้สึกแปลกๆ มันวิ่งไปทั่วตัวอีกแล้ว รู้สึกทั้งกลัวทั้งเขิน แต่ก็มีความตื่นเต้นแปลกๆ ปนอยู่ด้วย ฉันยังไม่ได้บอกใครนะคะ ยังคิดว่าจะคอยดูไปก่อนอีกสักพัก ถ้ารูมันใหญ่ขึ้นอีก หรือมีอะไรผิดสังเกตจริงๆ ค่อยคิดว่าจะไปบอกป้าผู้จัดการหอดีไหม หลังจากที่ฉันนอนขดตัวใต้ผ้าห่มอยู่นาน หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด กลิ่นจางๆ จากห้องน้ำยังลอยมาติดจมูก ความรู้สึกอุ่นๆ ร้อนๆ ตรงระหว่างขามันยิ่งแรงขึ้นกว่าเดิมจนทนไม่ไหวจริงๆ ค่ะ ฉันกัดริมฝีปากแน่น พยายามกลั้นไว้ แต่สุดท้ายก็แพ้ตัวเองอีกแล้วค่ะ ฉันค่อยๆ ลุกจากเตียง เดินเบาๆ ไปที่ห้องน้ำ ยังไม่กล้าเปิดไฟใหญ่ ใช้แค่แสงจิ๋วจากปลั๊กที่ส่องสลัวๆพอให้มองเห็นทาง พื้นกระเบื้องยังเย็นอยู่ ฉันมองไปที่รูนั้น ขวดน้ำลมอัดลมยังวางคาอยู่เหมือนเดิม กระป๋องที่รองน้ำไว้ก็ยังอยู่ตรงนั้น มีของเหลวขุ่นๆเต็มเกือบครึ่ง ฉันยืนนิ่งสักพัก มือสั่นเทา แล้วไม่รู้ฟุ้งซ่านอะไรในหัว ฉันเลยค่อยๆก้มลง เอามือไปจับกระป๋องนั้นเบาๆ แล้วค่อยๆดึงออกวางไว้ข้างๆ ช้าๆ ให้ไม่ส่งเสียงดัง หัวใจเต้นแรงจนแทบจะได้ยินเสียงตัวเอง ฉันรู้ว่าที่กำลังจะทำมันผิด มันเสี่ยง แต่ความรู้สึกมันท่วมท้นจนคิดอะไรไม่ออกแล้วค่ะ ฉันเลยค่อยๆยืนขึ้น แล้วก้มตัวลงช้าๆ ให้ส่วนหน้าอกและใบหน้าอยู่ระดับเดียวกับรูนั้น ขาแยกออกนิดหน่อย มือเท้าพื้นกระเบื้องเย็นๆเพื่อทงตัวไว้ ฉันหายใจหอบเบาๆ รออย่างเงียบๆ ผ่านไปไม่นาน ฉันได้ยินเสียงฝั่งโน้นอีกแล้วค่ะ เสียงหายใจหนักๆ เสียงเท้าเบาๆที่เดินมาใกล้ แล้วก็มันดันเข้ามาอีกครั้ง คราวนี้ไม่มีกระป๋องรอง ไม่มีอะไรกั้น มันเข้ามาใกล้มาก ใกล้จนฉันรู้สึกถึงความอุ่นร้อนของมันที่แผ่มาบนใบหน้าและหน้าอก ฉันหลับตาลง ตัวสั่นระริกแต่ไม่ได้ถอย มันค่อยๆดันเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ จนแตะที่ริมฝีปากฉันเบาๆ ฉันไม่รู้ว่าทำไมถึงได้อ้าปากรับโดยไม่คิดอะไร มันอุ่น นุ่ม แต่แข็งในเวลาเดียวกัน ฉันเลยค่อยๆใช้ปากและลิ้นลูบไล้ไปตามนั้นช้าๆ ตามจังหวะที่เขาดันเข้ามาถอยออก เสียงครางแผ่วๆจากฝั่งโน้นดังขึ้นนิดหน่อย ฉันรู้ว่าเขาคงไม่รู้ว่ามีคนอยู่ตรงนี้จริงๆ คงคิดว่ายังเป็นอากาศโล่งเหมือนเคย ฉันทำไปเรื่อยๆ ช้าๆ นานๆ จนในที่สุดมันก็เกร็งแน่น แล้วพุ่งออกมาแรงๆ อุ่นๆ เข้ามาในปากฉันเต็มๆ ฉันกลืนลงไปโดยไม่รู้ตัว บางส่วนไหลย้อยลงคางและหน้าอก หลังจากนั้นทุกอย่างก็เงียบลงแล้วค่ะ มันค่อยๆ ถอยออกไปช้าๆ แล้วไม่มีเสียงอะไรอีก ฉันยังก้มอยู่อย่างนั้นอีกสักพัก ก่อนจะค่อยๆ ลุกขึ้น ตัวอ่อนยวบ ปากและคางยังชุ่ม รู้สึกตัวร้อนเผาไปทั้งตัว ฉันรีบล้างหน้าล้างปาก อาบน้ำอีกครั้ง แล้วกลับมานอน ขดตัวใต้ผ้าห่มเหมือนเคย ตอนนี้ฉันยังไม่รู้เลยค่ะ ว่าพรุ่งนี้จะกล้าเผชิญหน้ากับห้องน้ำนั้นยังไง หรือจะกล้าเจอใครในหอได้ปกติไหม ฉันทั้งเขิน ทั้งกลัว แต่ก็มีความรู้สึกเต็มๆแปลกๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อนเต็มอยู่ในอก